มันออกหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งเขาถูกทั้งหมดเลยโอ้
มาแก้บน
เบิ้ลเลย
เขาตัดมาอย่างนี้ด้วย
อืม
ครับเขาเบิ้ลเลย
โอ้มันออกแล้วตัวนี้
ออกแล้วว่ะอันนี้มันออกใช่ไหมหนึ่งสองสองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกออกแล้ว
จะมาอีกงวดนี้เลยครับ
อาจจะมาอีก
อ๋อเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังแล้วตัวนี้ฟังนี่เป็นไง
ฝั่งนี้เป็นไง โอ้
นี่
อ่า
ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้เลย
อ่า
โอ้
จะมีเหตุการณ์ที่ช่วงที่ทำข่าวเนาะ
เออ
ก็จะมีการ <coughs> คุยกัน
อืม
จะในส่วนของท่ายัดท่อ
อืมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ตรงนั้นพ่อถ้าจะทอดอยู่ตรงนู้น
อ่างวดนี้ชอบอะไร
บอกว่าให้ไปเฮ็ดเลขลุงดอบลุงดอบ
สวัสดีครับแม่ค้าครับ
เอาก็ได้เลขอะไรลุยลุงดอบอ่ะ
อืม
บ่ฮู้แล้วไปเบิ่งเอาเอง
อ๋อ
อืม
งวดที่แล้วถือลายเป็นได้
โอ้ถูกหลายได
โอ้ถือลายใด ถือจังไรเนาะถือลายเออเออ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาทจ้า
อ๋อ
ไม่ได้บอกหวยนะคะ
ยี่สิบบาทก็ได้ป่ะครับ
บ่า
บ่ได้ค่ะสาม
ให้ต่อนะ
ต่อขึ้นต่อลงอืม
ให้ต่อ
อืม
อาจารย์บ่ผ่านได้
อ่า
ตาแสบต่อเลยเว้ย
นะ
บ่มีห้าบาทบ่
อืม
มีสามบาท
โอ้ยเดี๋ยวเราไปหาก่อน
อ้าว
แล้วใหม่ๆนะที่นี่มันรถรถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์นะมันส้นกันงวดที่มันออก หนึ่งสองหรือสองหนึ่งอ่ะเออ
มาแล้วมาแล้ว ใส่กล้องใส่กล้องไปทางคุณ
อืม
ที่นี่มาแล้วก็
เร็วเร็วเร็ว
มัน
มาแล้วบ่
มันออกสองรอบเลยนะ
อืม
แล้วก็มามาหกหนึ่งอีก
ออกสองรอบ เออนั่นแหละ
เออ เหลือสามเก่าแม่นบ่
ตอนส้นตอนส้นที่แรกนะมันมันอ้อกสองหนึ่งเนาะหนึ่งสองหรือสองหนึ่งบานี้มาเธอที่สองนะมันออก
เหลือโอ
ลุงมาแล้วนะ
หนึ่งหกหรือหกหนึ่งอะไรน่ะเออ
ตัวลุงเรา
แล้วมันแล้วมันเหลือเลขอะไร
นั่นแหละ มันมีมันมีเลขสามตัวว่าอย่างบ่หูกันบ่ได้ใส่ใจมันปานใด
เหลือเลขเบิ้ลหรือเลขอะไร
สองสองหรือเปล่า บ่รู้ บ่ฮู้
ไม่มันเหลือเลขเบิ้ลหรือเลขอะไร
มันเหลืออยู่บ่ฮู้บ่ฮู้ไปเบิ่งเอาเอง
เขาคือว่าเขา
ไปเบิ่งเอาเอง
ตอนนี้มาตอนนี้มารอบรุ่นก็เห็นมีถูกเนาะถูก
เขาคือว่าเขา
อืม
อืม
ถูกเทียนดอกไม้นะสงสัย
จะเป็นเจ้าที่ก็แสบ
บ่
ตายแน่นอนกันเลยว่าหรือว่าเขาถือแล้วเขามาไหวกับบ่ฮู้เด้อ
เป็นตาแสบ ข่อยว่าเขาไหวลักษณะเขาไหวมันถือใจ
อืมแต่ว่ามันเทื่อแรกมันออกสองหนึ่งมาเทื่อที่สองมันก็ออกหนึ่งหนึ่งหกหรือหกหนึ่งอหย่างอ่ะ
บ่เอาเราสรุปว่าจังได
บ่ว่ะ
ตัวเลข
บ่
ไปเบิ่งเอา
ตัวเลขในหลักกิโลมีมีตัวไหนบ้าง
ตัวเลขไหมนะบอกตัวเลขนะ
บ่ได้สังเกต
ตัวเลขในหลักกิโลอ่ะ
ฮะ
ไม่แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรตรงนั้น
ทีแรกมันรถชนกัน
อ๋อตอนทำถนนใหม่
แมน
อืม
เดี๋ยวหลังจากหันหวยก็ออก
หลังจากหันหัวมันก็ออก
ออกออกในหลักกิโลป่ะ
เสียดายบ่ได้ซื้อ
สองหนึ่ง
แมนหลักกิโล
ออกในหลักกิโลสองหนึ่ง
อ๋อ ออกสองหนึ่ง
เออ
ออกสองหนึ่งแล้วก็มาออกหนึ่งหกหรือหกหนึ่งนะ
ออกหนึ่งหกอีก
เออ
เออมันออกมันออกทั้งสองอันเลย
ออกสองค่ะ
แล้วนี้ตัวไหนเหลือ
มันหนึ่งสองหนึ่งเนาะอันเหล็กที่หันหรือว่าหนึ่งหนึ่งสองอย่างสักอย่างเนี่ยนะเดี๋ยวไปเบิ่งเอาเอง
เหลือสามเก่าหรือเปล่า
ฮะเหลือตัวไหน
บ่ได้แน่ใจเลย
จำได้ไหม
บ่สนใจนะ
จำได้ไหม
หูแต่ว่าเลขมันออกแล้วไปเบิ่งมันกับมันกะโอ้มันออกเลขนี้
เออ เลยติดใจ
อ๋อว่ามันมี
อืม
ลูกฟ้าลูกเสาไปทั่วทีบทั่ว
ดอกไม้ดอกอะไรเนาะ อ่ะแล้ว
อ่ะ
แดนเลย
แล้วมันเหลือเลขอะไร
เหลือเลขอะไรจำได้ไหม
โอ้โหบ่หูบ่ได้จำ
นี่เดียย้อนออกไปกลับไปเบิ่งเอาก็
อืม
เออนี่อยู่หม่อง
ดีตัว
เหลืออะไร
ยูเทิร์นนี่แม่
มันเหลือสามเก้าไม่ใช่บอก
เนี่ยเบิด
นั่นแหละ
ไม่รู้
เฮียนไหมเฮียนไหม
มันก็ว่าสามเก้า
เงี้ยแล้ว
เขาว่าเฮียนหรือบ่
เฮียน
ก็มันออกสองศูนย์บ่หูแล้วเนาะ
ก็มันออกเลขออก
อืม
ก็คนบ่ซื้อเลขก็มาถามคนบ่ซื้อเลข
เอ้า เอ้า
บ่เคยซื้อเลขเลยนี่
เอาละเอามักตัวใดงวดนี้ฮะ
แม่นบ่
บ่มัก
มัก
หืม
มักเก้าสาม
นั่น
มามาก่อนสาม
นั่น
บ่มักแต่มักเก้าสาม
ฟังไว้เลยท่านผู้ชมเด้อ
อืม
อ่ะขอบคุณแม่ค้าผลไม้ใจดีครับอยู่นี่เด้อนี่ผลไม้สด
เออ มักเก้าสาม
ผลไม้สดนะ
เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขดูเนาะหลักกิโลใช่ไหม
ไปซองเมืองที่ยิ่ง
อ่าอ่า
เออ ออกสองงวดติดต่อกันแล้ว
กินไปจะแสบเนอะ
ติดติดติด
อืม
สองคน
โอ้
ไม่แน่อาจจะออกอีกงวดที่สาม
เพิ่นได้มีพลังได้หิวของของดีเพิ่นน้ำลาย
ยาผู้สาว
มันแสบ
ใต้เป็นใต้
ไอ้มองหันเด้ไอ้ผัวยายนี่ตัวใต้มองหัน
เพิ่นใต้บ่
อืม
เพิ่นใต้วะเนี่ยหลักกิโล
บ่ฮู้ว่าตายบ่แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์มันพัง
บ่รู้แต่ว่า
เนี่ย
แห้งนะ
รถมัน พัง
แต่รถเก๋งบ่เป็นหยังแต่มอเตอร์ไซค์น่ะพังแห้งแต่บ่ฮู้ว่าตายบ่
อืม
ทีนี้มามันก็หวยออกเนาะ
ทีนี้หลังจากนั้นมามันก็หวยออก
อืม
หวยออกสองหนึ่งหรือเปล่านะแล้วมันก็มาออกอีก
เออสองหนึ่ง เออ
หนึ่งหก
อ่าหนึ่งหก
อืม แล้วก็
ต่อมาก็เหมือนจะ
ต่อจากนั้นไปก็ตัวเลขออก แล้วก็มีมีธูปมีเทียนดอกไม้
เออ
เดี๋ยวเราตามไปดูเลยเดี๋ยว
มีคนไปไหว้อีก
แมน
เราไปตามไปดูเลยก็ได้ใกล้ๆเอง
แมน ก็เหมือน
บ่
นี่อยู่นี่เองเนาะอืม
ว่าเป็นสามเก่าเลยเหมือนว่าไปเป็นสามเก้าที่เหลือ
ฮะ ยังมีตัวเลขเหลือ
อืม
อ๋อต้องไปดูให้ชัดๆว่าตัวไหนเหลืออยู่ในหลักกิโล
เหมือน อืม แอดชัดแหละเห็นอยู่มือนั้นแอดชัดมาบอกให้ลุงป๋องฟัง
อืม ครับ
ข่อยนั้นแต่ว่าข่อยนั้นว่าสงสัยรถคันนั้นตายมั้งเขาเลยมาไหวก่อนก็
เออต้นแม่ยัง นั่งข้างล่าง
โอ้ยเป็นแมนเจ้ากระทึกช็อต
อ่า <laughs> ออกมาสองงวดติดแล้วเนาะ
จังแมนเล่า
ไปดูเอานะครับ
จ้า
เอ้าเหมือนคนเลยนี่ อะไรนี่รักนี่ไหม
เอามันหลักเก่าบ่
นี่ไง เก้าสี่หนึ่งสอง
โน่นมันอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ
ไอ้เขาว่าหลักกิโลนั้นมันเข้าสองงวดแล้ว
เก้าสี่หนึ่งสอง เก้าสี่หนึ่งสอง เก้าสี่หนึ่งสองเก้าสี่หนึ่งสอง หลักไหนเนาะนี่เนาะ ว่าเฮียน มีอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่มีธูปมีเทียนมี
ธูปเทียนดอกไม้
นี่แหละนี่แหละที่เขาลือกันนี่
นี่วะ
ที่เขาลือกันที่เขาว่า
ใช่
ว่าเฮียนเฮียน
สองงวดติดแล้ว
มีอุบัติเหตุใช่ไหม
เห็นไหมตั้งแต่หนึ่งสองกับหกหนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสองหนึ่งออกแล้ว
สองหนึ่งออกแล้ว
หกหนึ่ง
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ครับเหลืออะไรยังไม่ออก
เอายังเหลือเหลือฝั่งไหน
ฝั่งนี้ไม่มีนะ
เหลืออะไรยังไม่ออกเดี๋ยวดูก่อน
เนาะ นี่ไง
สองสองหนึ่ง
อ้าว
แล้วก็สองสองหกเออ
สองสองหนึ่งกับ
อ้าวตอนนี้ไม่มี
สองสองหกฝั่งนี้มีไหม
ไม่มีคือเขามีร่องรอยกันใส่เจอกันอย่างดีนะ
อ๋อ
เขาเข้ากันสองรอบ
อืม
แสดงว่ามีคนมาขอเนี่ย
อืม
ขอครับปาก
สองสองหก
ดอกไม้ นี่ครับ
สองสองหนึ่ง
พวกผมไม่ได้มานะเพราะว่าเราเกาะกระแส
มันมีมี ประวัติเป็นยังไงบ้างนะมันเป็นเป็นยังไงครับว่า
เขาบอกว่าพูดถึงว่าถ้าเขาเล่าก่อนหน้านี้คือ
ฮะ อ๋อ
เนี่ยจะเป็นปากท่อตรงนี้ บริเวณนี้เป็นแม่น้ำนะครับคลองอีสานเขียวจะ
อืม
เป็นคลอง
เชื่อมกันคลองอีสานเขียวเก่า
อืม
ครับ
อ๋อตรงนี้เป็นคลองบ่
ครับ
ใช่ครับคลองอีสานเขียว
อืม
เขาจะมีการ
ใช่
สมัยเก่า
อืม
สมัยเก่าเขาจะฆาตกรรมยัดท่อ
นี่แหละ
อืม
อืม
ใช่ก็เกิดแล้วก็
ต่อเลยเนาะ
ร่องรอย
ถ่ายแล้วนี่
มี
นี่นี่
ดอกไม้อะไรเต็มเลย
มีร่องรอยนะครับนี่ขอธูปขอเทียนมี
เออมีคนถูกหวยบ่
ถามบอกว่า
ธูปเทียนขอโชค
สองงวดแล้ว
อยู่ตรงที่หลักกิโลนะครับนี่
เราถึงได้มาไง
อ๋อ ที่ไปที่มาหนะครับ
นะ
คุณตาแก
ได้
น่าจะอยู่แถวนี้มั้งนี่
ยังไงไงนะ
คุณตาสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
ครับตาขออนุญาต
ครับนี่นี่
ตาสวัสดี
นะครับ
อืม
ครับนี่อีหยังนี่
เห็นมีธูปมีเทียน
เอามาเอาโชคไม่รู้
ฮะ
เขาถูก
เขาเขามาเอาโชคบ่
หุ้นมั้ง
เขาถูกบ่
เขาได้หุ้นมั้ง
เขาเรียกหุ้น
โอ้
ครับ
โอ้เป็น
อ๋อ
มันไออาทิตย์ที่แล้วนะครับมันออก
ทั้งทั้งหุ้นบ่
เลขหนึ่ง
อ๋ออ๋อตาเลี้ยงวัวอยู่ตรงนี้บ่
อืมออกในหลักกิโลนี่ใช่ไหม
ครับ
หรือนาตาอยู่ตรงนี้บ่
อ๋อ
โอ้
โอ้ กระท่อมตาพอดีเลย
นะ
มันมันมีเหตุการณ์อะไรไหมครับอยู่แถวเนี้ยตา
มันตอนแรกมันก็มีเขาทำถนนใหม่ใช่ไหม
ครับ
อืม
เขาทำถนนใหม่
ทำเสร็จก็สองสามวันก็รถชนกัน
อืมอืม
ครับ
สองครั้งสามครั้งแหละ
ครับ
ตรงนี้
แต่ไม่ไม่ตายหรอก
อืม
เขาขายเขาได้มั้ง
ทีม
ใต้
ทางไหนครับเขามาขอตัวเลขแนวทางตรงนี้
ครับตาชี้ให้หน่อยครับ
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมอาทิตย์ที่แล้วเขาหุ้น
อืมเลยมานี่เนาะ
แล้วไอ้
โอ้สองหก
โอ
สองสองห้ก
อีกอีก
หกสองสองหกไหนไหนไหนหก
นี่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 
อืม
สองสอง
นี่นี่นี่
แล้ว
หกตามไทยกัน
ไหนตา
มันเหลือแค่นี้นะ
เห็นเห็นก็
อืม
อืม
ถูกหุ้นนี่ครับ
ชอบตัวไหนนี่
ตัวนี้บ่ตัวตัว
ครับนี่เนี่ยสองสองหกเนี่ย
ไหนไหนไหน
อืม
ไหน
นี่นี่นี่
นี่สองสองหก
โอ้นี่ตัวนี้เลย
มันออก ไอ้ไอ้วันวันวันศุกร์มันออกหกหนึ่งเนี่ยเขาก็ถูกอยู่แล้ว
ครับครับ เขาก็ถูก
เขาก็มาไหว้หลายครั้งแล้วแต่ไม่รู้ บ้านไหนมา
โอ้ไม่รู้ว่า
เรียกไม่เห็น
ตา งวดวันที่สิบเจ็ดนี่ตาชอบตัวไหนในนี่ คิดว่า
ตาตามีตัวชอบไหมตาอยู่ใกล้ๆนี่
เยี่ยม
อืม
คุณพ่อเยี่ยมเนาะ
หอยเอี่ยม
ชอบสิบสองบอกครับงวดนี้
นี่ ให้ข้อมูลกับทีมงานเรานะครับ
ผมครับผมผมผมกับใจผมนะ
อ
ใจในใจชอบสิบสอง่
อ๋อ
า
ครับ
ชอบด้วยใจ
อ๋อ
ครับ
อืม
อ่ะ
อ่ะ
ไม่แน่นะเนาะ
แต่รู้สึก
ลาบเลี้ยงนะ
อาจจะมีเบิ้ลหน้าเบิ้ล
โดยมากเขาจะถูก
นี่ครับ
หลัง
ไอ้
ตัวเลข
หุ้นครับ
อืม
ส่วนมากเขาจะถูกหุ้น
คอยดูวันนี้เขาเล่นถ้าเขาเล่นถ้าเขาถูกเขาก็จะมาไหว้อีก
โอ้
ตัวเลข
อืม
วันนี้เขามาซื้อแล้ว
มาแก้อีก
เขาก็ซื้อแล้ว
เราซื้อไว้แล้ว
โอ้เขาซื้อแล้ว
แต่ไม่รู้
เขาซื้อตัวไหนไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่เห็นคนเลยครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาซื้อตัวไหนแต่แต่อยู่ใน
เอ้าครับ
หนึ่งหนึ่งตอนนี้
นี้ก็ได้
อืม
เหลือหนึ่งหนึ่ง
เอาลูกคุยไปเลย
เออ
ลุงกุย
สองสองหก
ลุงกุยคือลุงสวย
อาจอาจ
ครับ
อาจจะเบิ้ล
กุยกุย
ผมเป็นคนสวย
เบิ้ลหน้าเบิ้ลท้ายเนาะ
สวย
ครับ
ลุงกุยลุงกุย
สองสองหกกับสอง
กุย
หนึ่งหนึ่ง
ซื้อแล้วซื้อลุงกุยเด้อจำไว้
อ่ะเรียกลุงกุยเนาะ
คุยตัวนี้
มักตัวนี้ลุง
อืม
ลุง โอ้มักตัวนี้มักตัวนี้ โอ้
มี
มีมีสองฝั่งอ่ะ
ครับ
มีสองฝั่ง
อ่าฝั่งฝั่งทางนี้จะไม่มีตัวเลข
มีศูนย์
ครับ
นี่อ้าวศูนย์บ่
บ่มี
ไอ้ตัวนี้นะออก
แสดงว่าศูนย์เนาะ
ฮะ มี
ออกหลายครั้งแล้ว
ออกหลายครั้ง แต่วันที่สิบเจ็ดนี่ชอบตัวนี้
ตั้งแต่สร้างมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยลุง
สิบสองเด้อ
เรามาไหว้อย่างนี้
อืมนี่เขามาไหว้เขาถูกเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวลุงกุยแกจะอยู่ที่นี่แกจะอ๋อสวนแกเดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนเกษตรอยู่นี่
โอ้นี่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 สวน พวกของนาแกอยู่ตรงนู้น
ตรงนี้
โอ้นี่บ่
นะ
อืม
โอ้ย
แม่ร่างทรงมาก็นั่งทรงได้เลยนะ
อืม
นั่งทรง